สวัสดีค่ะ คลิปนี้ออยก็เอาอาหาร มาชวนให้หิวนะคะสำหรับใครที่ชอบทานแต่วันนี้ออยจะทำเป็น เมนูของอาหารเยอรมันนะคะ แต่ว่าช่วงที่ทำเนี่ยออยไม่ได้ บันทึกนะคะ เพราะว่าด้วยความที่แบบทำทุกอย่างคนเดียวมันยุ่งมากวันนั้น เพราะว่าทำให้เพื่อนนะคะทำให้เพื่อนทานด้วยเพื่อนมาทานข้าวด้วยที่บ้านนะคะ ก็เป็นเมนูของฝรั่งนะคะ แต่ถ้าเป็น เรียกบ้านเราก็คงจะประมาณยำหมูยอเนาะแต่อันนี้ก็จะเป็นออกเป็นของสไตล์ของเยอรมันนะคะ ก็เป็นโรสลัดนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นเมนูไทยที่ออยทำให้เขาทานเนี่ยเพื่อนเขาก็ ขอออเดอร์มาบอกจะกินข้าวผัด ออยก็เลยทำข้าวผัดไก่ให้เขานะคะ ก็ชอบกันมากเลยนะคะ แต่ก็จะทำรสชาติที่แบบ ไม่เข้มข้นมากเท่ากับเป็น original แบบไทยของเราเลยเนาะแล้วก็จะใส่ ในส่วนที่คิดว่าฝรั่งก็ชอบกินนะคะลงไปเนาะ ก็ใส่แครอทเพิ่มลงไปด้วยนะคะ แล้วก็ ออยทำเป็นข้าวผัดไก่นะคะ ชอบกันมากกินกันหมดเกลี้ยงเลยค่ะ แล้วก็อันนี้ถ้าเป็นบ้านเราก็จะเรียกว่าทอดหมูเนาะทอดมันหมูทอดเหมือนบ้านเราก็จะมีทอดมันปลาใช่ไหมแต่อันนี้จะเป็นทอดมันหมูประมาณนี้เนาะก็จะทำจาก หมูบดนะคะออยก็เอาหมูบดมาแล้วก็เราก็ต้องมาคลุกเคล้านะคะกับผงของที่นี่แล้วก็ขนมปังนะคะ ขนมปัง ละลายน้ำนะคะแล้วออยก็เอามานวดแล้วก็ นวดคลุกเคล้ากันเนี่ยออยหมักทิ้งข้ามคืนไว้เลยนะคะ แล้วก็ตอนเช้ามาเนี่ยเราก็มาทอดนะคะเนื้อก็จะนุ่มอร่อยนะคะ อันนี้ไม่ได้ชมเองเนาะแต่อันนี้คือคำพูดของเพื่อน <laughs> เพื่อนฝรั่งเขาบอกมานะคะออยก็ทำให้เขาทานนะคะ ก็ปรากฏว่า ทุกเมนูก็เกลี้ยงนะคะ <laughs> แต่ว่าตัวออยเองเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบอาหารฝรั่งทำได้นะคะทำให้กับเพื่อนๆทานได้นะคะ แล้วก็ตัวเองก็จะทำนี่เลยค่ะ ย่างกุ้งค่ะก็จะเป็นคนที่ชอบกินอาหารทะเลมากยิ่งโดยเฉพาะกุ้งเนี่ยออยชอบมากเลย นะไม่ว่าจะเป็นเมนูอะไรก็ตามที่เป็นเกี่ยวกับกุ้งเนี่ย เกลี้ยงเหมือนกัน ถ้าเกิดว่าออยอยู่ในวงนั้นเนาะแล้วก็ มีย่างกุ้งแล้วก็ออยก็มีทอดปลาด้วยเพราะว่าทอดปลาเนี่ยฝรั่งก็ทานได้ไทยก็ทานดีเนาะแล้วอีกอย่างลูกชายออยชอบทานทอดปลาออยก็เลยต้องมีทอดปลาให้เขาด้วยนะคะก็เป็นเมนูง่ายๆเนาะแต่ก็เอามาแชร์ให้ดูนะคะว่า ช่วง2-3วันผ่านมาเนี่ยเหนื่อยมากก็วุ่นวายกับเมนูทำต้อนรับเพื่อนนะคะ แล้วก็อันนี้ก็ขอปิดท้ายด้วยดอกไม้สวยๆก็แล้วกันเนาะ ยังไงก็อย่าลืมนะคะ ถ้าเกิดว่า ไม่อยากพลาดคลิปนะคะ กดติดตาม RL Channel ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ